สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobmodel นะครับ วันนี้พามาดูงานเล็กแต่ว่าไม่เล็กนะครับ บางคนเนี่ยจะชอบเป็นสเกลอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าสเกล SD นะ ก็คือเป็นเรซินปกติเนี่ยแหละ แต่ว่าตัวละครมันจะเหมือนย่อเหมือนทำให้มันดูเล็กๆ หัวโตๆ ยกตัวอย่างเช่นโซโลของค่าย BBT นะครับ ที่มีอาชูล่าสีม่วงอยู่ด้านหลังที่เคยลงรูปไปแล้วในเพจนะครับ และนี่ครับคือร็อบลุจินะครับ เป็น ซี พี ไนน์ ตัว A เลยนะครับ ที่แบบเป็นคู่ปรับมือฉกาจของลูฟี่ที่ทำเอาพระเอกของเราเนี่ยเกือบตายมาแล้วนะครับ สเกล SD บวกกับสีสันสดใสนะครับ สีเหลืองกับดำตัดกันนะ เสือดาว แล้วก็ใครที่ชอบแบบเบื่อแล้วพระเอกชนะมาตลอดเนี่ย แล้วแบบชอบที่พระเอกแพ้บ้างแนะนำงานปั้นนะครับ ซีรีส์นี้เลย ลูฟี่นี่คือแบบตาเหลือกแล้วนะครับช็อตนี้ เออ แล้วก็รุจิในร่างเสือดาวพร้อมกับ background เป็นรูปวิญญาณเสือนะครับ ก็เรียกได้ว่าเล็กแต่ไม่เล็กนะครับ ความสูงของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซนนะ แต่ว่าน้ำหนักนี่ใช้ได้อยู่ แต่กว่าจะมาเป็นรุจิไม่ง่ายเลยนะครับ ไปดูกัน เป็นไงบ้างครับ ประกอบรุจิไม่ยากอย่างที่คิดนะ คือชิ้นส่วนมันมีแค่ เก้า ชิ้นเองนะ สรุปแบบง่ายๆ สั้นๆ มาถึงเอาฐานตั้งปึ้งเสียบเสือครับ แล้วก็เอาหินมาครับ เออ ตัวหินเนี่ยมันจะมาประกบกันเป็นแม่เหล็กได้นะ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์สีเหลืองสองข้าง เอาตัวรุจิขึ้นมาฟึบ เอาแขนที่จับลูฟี่ขึ้นมาจบแล้วครับได้รุจิค่าย BBT นะครับ แล้วก็มาดูกันตัวเนี้ยเขาบอกว่าหายากกันนะครับ ค่าย BBT อ่ะ เอกลักษณ์ของเขาคือจะมีป้ายค่าหัวเป็นรูปแบบดูหรูหรามากนะครับ แล้วก็เป็นสีทอง แล้วก็บวกกับ plate แม่เหล็กที่แบบดูดีนะครับ เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ เขาทำมาแค่ หนึ่งร้อย ตัวเท่านั้นเองนะครับ และตัวนี้เป็นตัวที่ แป ดสิบสี่ นะครับกับล็อบรุจินั่นเองความสูง สามสิบ เซนนะครับตีง่ายๆคือ หนึ่ง ไม้บรรทัดนะน้ำหนักใช้ได้อยู่ความเก๋คือเขา
Okay.
จับหัวลูฟี่ตาเหลือกอยู่เหมือนอัดพระเอกซะน่วมแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นผลงานที่แบบน่าสนใจมากนะจากทางค่าย BBT นะครับ พามาดูจุดประทับใจนะครับอ่าเสร็จฉันละแกเจ้าลูฟี่ เห็นไหมครับพระเอกตาเหลือกแล้วก็อยู่ในน้ำมือของเสือดาวนะครับนี่คือจุดแรกนะครับให้คะแนนไอเดียบรรเจิดดีเลยนะครับเบื่อแล้วที่พระเอกเขาชนะนะครับเอาตัวร้ายขึ้นบ้างคราวนี้จุดที่สองที่อยากพาไปดูคือนี่ครับตรงปลายโขดหินเนี่ยจะมีรอยเลือดนะครับตอนแรกผมประกอบแล้วโคตรตกใจเลยนะนึกว่าเป็นเอ้ยใครเล่นของแบบว่าเลือดผู้ผลิตเปล่าวะอะไรอย่างนี้อยู่ดีๆมันก็มานะครับชัดเจนมากเป็นสีแดงเลือดหมูเลยนะครับคือทำให้รู้ว่ามีการต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงสุดๆนะครับและจุดประทับใจที่สามก็คือนี่ครับเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอร์นะครับคือไอตัวเหลืองๆเนี่ยมันแบบทำสีมาสดใสแล้วก็ตัดกับสีดำได้ความเป็นเสือดาวแล้วก็เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้ยังไม่หยุดอีกนะครับพ่อค้าหยุดแล้วครับผมก็มันทำออกมาได้ดีสีเฉดสวยมากเรียกได้ว่าคุ้มค่าราคาจริงๆเลยนะครับ ถึงเวลารีวิวกันแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นทุกซอกมุมแล้วของรุจิตัวนี้นะว่ามันสวยตรงไหนบ้างมุมไหนสวยหรือว่าตรงไหนแบบดูน่าสนใจอ่าคราวนี้ก็ถึงการรีวิวการประกอบโดยเฉพาะตรงหินนะครับที่เพื่อนๆดูไปเมื่อกี้นี้อ่าแล้วก็สีของมันสวยงามมากนะครับแล้วประกอบนี่ง่ายให้ชอบมากเลยนะครับง่ายๆอย่างนี้แล้วก็แม่เหล็กดีให้เก้าเต็มสิบเลยคราวนี้การลงสีครับการลงสีให้แปดเต็มสิบครับเนื่องจากมันหลายเฉดแค่ตัวเสือเนี่ยมันก็มีเหลืองแล้วเหลืองแบบสามเฉดแล้วมั้งมีเหลืองเข้มเหลืองอ่อนเหลืองเงาอะไรเงี้ยครับแต่เขาก็ทำมารวมๆได้ดีนะครับแต่เวลามันมีพวกสีที่มันตัดเป็นรอยดำเนี่ยมันก็อาจจะไม่ลงตรงรอยมากมายนักนะครับผมให้แปดเต็มสิบแล้วกันความสวยครับความสวยนี่ผมให้เก้าเต็มสิบนะครับเพราะว่าชอบดีไซน์ไอเดียของเขามากคืองานไหนแบบเวลาซื้องานหนึ่งมาเก็บสะสมเนี่ยผมจะชอบดูไอเดียของการปั้นงานปั้นนั้นเป็นหลักนะอย่างเช่นแบบเนี่ยตรงที่มันถือหัวลูฟี่ประหนึ่งว่าโดนพระเอกของเราเนี่ยโดนอัดจะเละอย่างเงี้ยดีครับผมชอบแปลกดีนะคือพระเอกไม่เท่อีกต่อไปเอาตัวร้ายชนะบ้างจะได้ไม่เบื่อนะครับ
Okay.
part ใสก็ทำมาดีครับรวมๆแล้วก็ดีแล้วราคาก็สมเหตุสมผลนะครับไม่แพงเกินไปนะแล้วก็ได้งานที่คุณภาพดีนะครับอ่ายังไงฝากกด subscribe mobmodel นะครับเป็น YouTube Channel ด้านล่างเราจะเอาโมเดลคุณภาพที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังตู้เนี่ยเอามารีวิวแบบตรงไปตรงมานะครับตรงไหน ดีไม่ดียังไงนะครับ เพื่อนๆจะได้ดูเป็นแนวทางในการสะสมนะ แล้วก็เราจะมีเพจเอาไว้ประมูลโมเดลครับ งานไอตัวเนี้ยเดี๋ยวก็จะเอาขึ้นประมูลแล้วนะครับ เอามา review ก่อนนะ ให้เพื่อนๆเห็นรายละเอียดก่อนเพื่อเอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็ฝากเพจด้วยนะครับ เพจ mobmodel นะครับ ศูนย์รวมโมเดลวันพีชและนารูโตะมีโมเดลนารูโตะที่เป็นเรซินด้วยนะครับอ่าเราจะประมูลแล้วก็มีแจกของกันก่อนเข้าไลฟ์แล้วก็เริ่มประมูลการฝากด้วยนะครับ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี ต่อไปครับ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย